สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาสอนวิธีการเปิดปิด Airdrop นะครับ ตัวนี้จะเป็น iPad นะครับ แล้วก็เป็น iPhone นะครับ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปตั้งค่าเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆให้ฟังก่อน Airdrop ก็คือการส่งไฟล์ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าวิดีโอแบบไร้สาย โดยที่เราไม่ต้องใช้สายวุ่นวายอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นเราไปที่ทั่วไปก่อนนะครับ เราก็เลือกคำว่า Airdrop นะครับ ให้เรากดเข้าไปใน Airdrop ใน Airdrop ในนี้ครับ มันจะมีรายชื่อเท่านั้นก็คือรายชื่อในสมุดโทรศัพท์ของเรา หรือว่าคนที่เป็นเพื่อนใน Messenger หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะเห็น Airdrop กันในแค่ในวงนั้น แต่อันนี้ผมเลือกเป็นทั่วไป เดี๋ยวพอผมติ๊กทั่วไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะกลับมาให้ดูว่าการที่ทุกคนเห็นทั่วไปเนี่ย มันสามารถที่ใครก็ได้นะครับ จะส่งหาเรานะครับ ถ้าเราเลือกคำว่าทั่วไปนะครับ ซึ่งมันจะต่างจากรายชื่อนะครับ ทีนี้เพื่อความรวดเร็วของข้อมูลผมจะเปิดไฟล์ภาพนะครับใน photo album ของผมนะครับ พอเรากดปุ๊บกดเครื่องหมายลูกศรขึ้นมา มันก็จะเด้งให้เราหา Airdrop เห็นไหมครับว่าอันนี้ผมเปิด Airdrop ไว้ใครก็ได้เครื่องไหนก็ได้ สามารถที่จะเห็นตัว Airdrop ตัวนี้นะครับ เป็น iPad ของผมเองนะครับ พอผมกดส่งปึ้งนะครับเนี่ยครับมันก็เด้งมาที่ iPad เลยทันทีนะครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าหากว่าเราไปปิดหรือว่าเราซื้อ iPhone iPad มาใหม่ๆนะครับ แล้วเราไม่ได้เซตตัว Airdrop ไว้นะครับ Airdrop มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเข้าไปที่เดิมก่อนแล้วกันนะ เข้าไปที่ทั่วไปนะครับ แล้วก็กดคำว่า Airdrop นะครับ มันจะเป็นปิดการรับไว้นะครับ อันนี้ทุกคนอาจจะต้องไปเปิดนะครับ ไปเปิดก่อน มันถึงจะเห็นตัว Data ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือวิดีโอ อาจผมทำให้ดูนะครับ ลักษณะนี้ครับ มันจะเป็นเหมือนไฟล์ถูกปิดไว้นะครับ หรือว่าเราซื้อมาใหม่ๆ มันถูกตั้งค่าโดยการปิดไว้ เพราะฉะนั้นเราต้องไป Setting ตั้งค่าทั่วไปนะครับ แล้วก็กดคำว่าทุกคนหรือว่ารายชื่อ พอเรากดปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ มันเด้งขึ้นมาทันทีเลย และมันก็เจอทันที ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ